นีล อาร์มสตรองเตรียมตัวสำหรับภารกิจไปดวงจันทร์นานกว่า 3 ปีเลยทีเดียว และเพื่อจะต้านสภาวะที่มีแรงโน้มถ่วงน้อยนิดให้ได้ เขาจำเป็นต้องหัดเดินด้านข้าง ด้วยการมีสายรัดตัวไว้และห้อยตัวบนมุมมุมหนึ่ง และพยายามเดินไล่ไปตามผนัง ขีดความสามารถของเขาถูกทดสอบด้วยการกินอาหารที่โหด และการจัดระเบียบการนอนหลับในอวกาศ เขากินได้แค่เนื้อวัวกับผักที่ถูกเอาน้ำออกหมด แล้วใส่ลงไปในกล่องบรรจุ สมัยนั้นนักบินอวกาศต้องออกไปสัมผัสกับการฝึกหนักในทะเลทราย ไปเข้าป่าลึก ไปลงน้ำทะเล และฝึกการเอาตัวรอดในอาร์กติก แต่สมัยนี้มีการวางแผนการฝึกให้ดีมากขึ้น แต่เมื่อก่อนมันออกแนว เรามาทิ้งหมอนี่ไว้ท่ามกลางความเวิ้งว้าง แล้วไม่ให้อะไรไว้เลย ดูซิจะรอดไหม ก่อนที่จะได้เหยียบดวงจันทร์ เขาจะต้องรวบรวมตัวอย่างหินและศึกษามัน ซึ่งเก็บได้จากแกรนด์แคนยอน ต้องสำรวจลักษณะการก่อตัวของภูเขาไฟโบราณ จากจุดรักษาความปลอดภัยแห่งชาติเนวาดา และต้องดูปล่องแก๊ส และปล่องปล่อยลาวา ทะเลสาบลาวา และหลุมปล่องภูเขาไฟในหลาย ๆ จุดในฮาวาย ในวันที่ 20 กรกฎาคม 1969 อาร์มสตรองได้กินอาหารเช้าสุดหรูก่อนจะขึ้นบิน นั่นก็คือสเต็ก ไข่ ขนมปัง น้ำผลไม้ และกาแฟ เขาได้รับสิ่งที่แพทย์เรียกว่ามื้ออาหารที่มีกากต่ำ แปลว่าเขาจะไม่ต้องไปเข้าห้องน้ำทันทีหลังจากนั้น เขาใช้เวลา 109 ชั่วโมง 42 นาที เพื่อจะไปถึงพื้นผิวของดวงจันทร์ ในบริเวณที่เรียกว่าทะเลแห่งความเงียบสงบ เขาต้องเดินทางกว่า 386,000 กิโลเมตรกว่าจะไปถึง และลูกเรือก็ควรจะไปยังมหาสมุทรแห่งพายุ หรือว่าตรงเซ็นทรัลเบย์มากกว่า แต่จุดนี้กลับถูกเลือกให้เป็นจุดลงจอด เพราะมันมองเห็นอย่างอื่นได้ชัด ค่อนข้างราบเรียบ และไปถึงได้ง่ายด้วยแรงขับเพียงเล็กน้อยที่สุดเท่าที่มี เมื่อเขาอยู่ที่ระดับ 152 เมตรเหนือพื้นผิวดวงจันทร์ อาร์มสตรองต้องบังคับยานด้วยมือเพื่อให้แน่ใจว่ายานจะไม่ลงจอดบนปล่องที่อันตราย เขาบินอยู่เหนือผิวดวงจันทร์ราวๆนาทีครึ่ง และขับไปด้านข้างจนกว่าเขาจะมั่นใจว่าเหมาะจะลงจอด ทันทีที่ยานร่อนลงอย่างปลอดภัย เขาก็วิทยุไปยังหน่วยควบคุมภารกิจในฮูสตันเท็กซัสทันที ด้วยข้อความที่เราคุ้นเคยกันว่า อินทรีลงจอดแล้ว แล้วเขาก็ค่อยๆลงจากบันไดลูน่าโมดูล โดยมีกล้องทางทีวีที่ติดอยู่กับยานคอยบันทึกเหตุการณ์ และกล้องนี้ก็จะส่งสัญญาณกลับไปยังโลก ที่มีคนหลายร้อยล้านคนรอดูอยู่ด้วยความตื่นเต้น และเวลา 4:56 น.ตามเวลา EDT ในวันเดียวกันนั้น อาร์มสตรองได้เหยียบเท้าลงบนดินดวงจันทร์ และบอกว่านี่เป็นก้าวเล็กๆของมนุษย์คนหนึ่ง แต่เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ ตามตารางได้บอกไว้ว่านักบินอวกาศจะต้องนอนก่อนจะลงมาเดินบนดวงจันทร์ก้าวแรก แต่เขาเลือกที่จะออกไปข้างนอกเร็วกว่าที่วางแผนไว้ เพราะเขานอนไม่หลับนั่นเอง หากอาร์มสตรองออกไปเดินบนดวงจันทร์โดยไม่มีอุปกรณ์พิเศษช่วยหายใจ เขาจะได้กลิ่นแปลกๆ คล้ายกลิ่นสาบปนกลิ่นกำมะถัน แต่เขาก็จะได้กลิ่นนั้นอยู่แล้วเวลาที่กลับมายังลูน่าโมดูล เรื่องของเรื่องคือฝุ่นจะติดกลับมาที่เท้าเขา กลิ่นก็จะกระจายไปทั้ง cabin เขาบรรยายว่ามันเหมือนขี้เท้าเปียกๆที่ใช้ในเตาผิง หรือเหมือนกลิ่นที่ได้กลิ่นหลังจากจุดดอกไม้ไฟ ใครจะไปคิดว่าคุณจะต้องพกเทียนหอมไปด้วยเวลาไปเหยียบดวงจันทร์ นอกจากคนที่ได้ไปเหยียบดวงจันทร์เองก็ไม่มีใครรู้แน่ชัดเลยว่าพวกลูกเรือได้กลิ่นอะไรกันแน่ แม้แต่ในระหว่างภารกิจแรกตอนที่มีการเก็บตัวอย่างดินดวงจันทร์และหินกลับมาที่ห้องทดลองในตู้คอนเทนเนอร์ที่เก็บอากาศอย่างดี พอเปิดมาตอนที่ถึงโลกแล้วน่าแปลกใจมากที่กลิ่นหายไปหมด เขายังรู้สึกได้ด้วยว่าพื้นผิวของดวงจันทร์ควรจะนุ่มเรียบเป็นผง แต่เขาบอกว่าเขาไม่มีปัญหาในการเดินเลย หนึ่งในสมาชิกลูกเรือลงมาเดินกับเขาด้วยใน 20 นาทีต่อมา การเดินรอบดวงจันทร์จนทั่วนั้นใช้เวลากว่า 2 ชั่วโมงนิดๆ ในตอนนั้นอาร์มสตรองและทีมของเขาได้ติดตั้งอุปกรณ์มากมายบนพื้นผิวของดวงจันทร์ อันหนึ่งเอาไว้วัดระยะทางที่เที่ยงตรงจากดวงจันทร์มายังโลก โดยวัดว่าแสงเลเซอร์ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการเดินทางจากโลกไปยังพื้นผิวดวงจันทร์แล้วกลับมาอีกอันเอาไว้วัดการสั่นสะเทือนบนดวงจันทร์และแรงกระแทกชนที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งจะทำให้เราค้นพบว่าดวงจันทร์นั้นมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ทุกวันนี้เราก็รู้แล้วว่าแผ่นดินไหวบนดวงจันทร์นั้นอ่อนกว่าแผ่นดินไหวที่แรงที่สุดบนโลกเยอะ แม้จะไหวนานเกือบถึง1ชั่วโมง ซึ่งนานกว่าบนโลกมากก็ตาม พวกเขาสามารถหาตัวอย่างดินและหินรวมกันได้ราวๆ 22.6 กิโลกรัม แล้วก็ได้ถ่ายรูปสภาพพื้นผิวดวงจันทร์ไว้มากมาย และพวกเขาก็ปักธงชาติอเมริกาไว้บนดวงจันทร์ด้วย นักบินอวกาศยังมีโอกาสได้พูดคุยกับประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสัน แต่คุยกันแค่ไม่ถึงนาที สิ่งสุดท้ายในรายการที่อาร์มสตรองทำคือ ไปเดินที่บริเวณที่ทุกวันนี้รู้จักกันว่าเป็น East Crater ซึ่งอยู่ห่างจากลูน่าโมดูลไปประมาณ 60 เมตร ซึ่งเป็นระยะทางที่ยาวที่สุดในการเดินจากยานไปสำหรับภารกิจในลักษณะนี้ คิดง่ายๆก็คือไกลประมาณครึ่งสนามฟุตบอล ทันทีที่เขาทำภารกิจเสร็จ เขาก็เดินกลับมาที่ลูน่าโมดูล แล้วก็ปิดประตูเครื่องอย่างปลอดภัยเพื่อจะนอนพักผ่อน ขณะที่เตรียมตัวจะเอายานขึ้น อาร์มสตรองและลูกเรือก็พบว่าด้วยความที่ชุดอวกาศมันใหญ่เทอะทะ พวกเขาทำสวิตช์ติดเครื่องสำหรับเครื่องยนต์ที่จะเอายานขึ้นพังไป ไม่ใช่เรื่องใหญ่ พวกเขาคิด พวกเขาก็เลยใช้ชิ้นส่วนปากกามาจิ้มเซอร์กิตเบรกเกอร์เพื่อให้เครื่องติดแทน เวลาบ่ายโมง54 อินทรีผงาดก็ได้เริ่มขึ้นบินอีกรอบ นอกจากจะมีอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ติดตั้งบนพื้นผิวดวงจันทร์แล้ว ยังมีป้ายไปปักไว้ด้วย มันอ่านว่าที่แห่งนี้มนุษย์จากดาวเคราะห์โลกได้ฝากรอยเท้าแรกบนดวงจันทร์กรกฎาคม 1969 เรามาด้วยสันติเพื่อมนุษยชาติทั้งมวลหลายปีต่อมาอาร์มสตรองบอกว่านาซาจำกัดระยะเวลาที่พวกเขาต้องใช้บนดวงจันทร์เพราะไม่รู้ว่าชุดอวกาศจะรับมือกับอุณหภูมิสุดโหดบนดวงจันทร์ได้หรือไม่ ก็ราวๆ 126 องศาเซลเซียสตอนกลางวัน และลบ 173 องศาเซลเซียสในตอนกลางคืน และเรื่องราวก็ยุ่งยากไปอีกตอนที่อาร์มสตรองกลับมายังพื้นผิวโลก เพราะว่าเขาไปเจอกับอนุภาคอวกาศที่ไม่มีใครรู้จักมาก่อน ผลน่ะเหรอเขากับทีมต้องถูกกักตัวเพื่อป้องกันอันตรายใดๆในที่กักตัวจากอวกาศตอนกลับมา ทันทีที่แคปซูลอากาศลงมากระแทกกับมหาสมุทรแปซิฟิกอย่างปลอดภัยในวันที่ 24 กรกฎาคม การกักตัวเฉพาะนักบินอวกาศของยานอพอลโล 11 นั้นเป็นหนึ่งในเหตุผลว่าทำไมเราถึงมีไมโครเวฟใช้ในครัวกันทุกวันนี้ ตอนแรกที่พวกเขากลับมาจากดวงจันทร์ พวกเขาก็ใช้เวลา 2-3 วันแรกอยู่ในที่กักตัว Mobile Quarantine Facility หรือ MQF แน่นอนว่ามันมีเก้าอี้สบายๆ มีเตียงให้นอน มีห้องน้ำ มีที่อาบน้ำ แต่ไม่ได้มีครัวหรูหราหรอกนะ เพราะว่าไม่มีที่เอาไว้วางเตาอบหรือเตาย่างขนาดมาตรฐาน แล้วก็ลดโอกาสการเกิดไฟไหม้ด้วย นาซาก็เลยต้องใช้หัวคิดสร้างสรรค์หน่อย นั่นแหละเลยมีไมโครเวฟตั้งบนเคาน์เตอร์ คิดค้นพัฒนาขึ้นมา เพื่อช่วยให้นักบินอวกาศทำอาหารง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้ครัวแบบอลังการครบทุกวงจร ทุกวันนี้คุณยังไปดูไมโครเวฟตัวแรกที่พิพิธภัณฑ์ในโอ๊กแลนด์แคลิฟอร์เนียได้อยู่ หลังจากกลับมาถึงโลก อาร์มสตรองบอกว่าเขาคงไม่ออกไปเหยียบดาวไหนอีกแล้ว แต่เขาไม่ได้หยุดสำรวจนะ ย้อนกลับไปในปี 1985 เขาได้เข้าร่วมทีมนักสำรวจผู้ยิ่งใหญ่มืออาชีพที่ไปขั้วโลกเหนือ โดยมีนักเดินทางอย่างเอ็ดมันด์ ฮิลลารี นักบินอย่างสตีฟ ฟอสเตและช่างภาพอย่างแพทริก มอโรเข้าร่วมด้วย และได้ไปถึงยอดเขาในวันที่ 6 เมษายน 1985 อาร์มสตรองบอกว่าเขาอยากเห็นว่าขั้วโลกที่เต็มไปด้วยน้ำแข็งนั้นหน้าตาเป็นอย่างไรเมื่อมองจากพื้นดิน เพราะเขาเคยมองเห็นมันแค่จากบนดวงจันทร์เท่านั้น ภารกิจอพอลโล 11 เป็นภารกิจที่ลืมไม่ลงเลยของอาร์มสตรองตั้งแต่นั้นมา และในปี 2015 สถาบันสมิธโซเนียนกลับค้นพบว่าอาร์มสตรองได้แอบเก็บถุงผ้าไว้ลับๆ ถุงนั้นเต็มไปด้วยชิ้นส่วนเล็กๆจากตัวลูน่าโมดูล ซึ่งมีทั้งสายลากเอว ไฟที่ใช้ส่องทำงาน ตัวรับน้ำหนัก ประแจฉุกเฉิน และไฟที่เอาไว้ส่องที่ติดไว้เหนือหน้าต่างของอาร์มสตรองบน Space Module และยังมีข้อมูลที่เก็บมาได้จากกล้องเก็บข้อมูล ที่ได้บันทึก footage ที่เราคุ้นเคยกันดีที่เป็นภาพของอาร์มสตรองเหยียบลงไปก้าวเล็กๆบนดวงจันทร์ อาร์มสตรองเก็บเรื่องนี้ไว้กับตัวเองนานหลายปี จนกระทั่งภรรยาม่ายของเขาที่ชื่อแครอนก็พบเรื่องนี้จนได้ เขาเก็บความลับนี้ไม่ให้ผู้เขียนชีวประวัติทางการของเขารู้ด้วยซ้ำ ซึ่งมีคนถามเขาอยู่เสมอว่าอาร์มสตรองได้เก็บอะไรเป็นที่ระลึกจากภารกิจโด่งดังนี้หรือไม่ เขาไม่ได้เอาของพวกนั้นเข้ามาบนโลกหรอกนะ เขาแค่บอกว่ามันคือขยะหลายอย่างที่เราอยากเอากลับมา